สวัสดีครับไวยากรณ์ที่จะเรียนวันนี้นะครับเป็นอันนี้รูปても仕方がないเอ๊ะ先生เรื่องนี้อธิบายไปแล้วในคลิปที่แล้วไม่ครับไม่ครับไม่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 อันที่เรียนในคลิปที่แล้วนะครับเป็นอันนี้รูปて仕方がないแปลว่าความรู้สึกหรือความต้องการนะคะอย่างมากมากมากจนอดไม่ไหวอย่างเนี้ยใช่ไหมครับแต่ที่จะเรียนวันนี้นะคะไม่ใช่รูปて仕方がないเป็นても仕方がないมันต่างกันแค่โมเท่านั้นครับแน่นอนว่า仕方がないนะครับเปลี่ยนเป็น仕方ないしょうがないก็ได้นะครับเหมือนครั้งที่แล้วครับหนังสือบางเล่มนะครับไม่ได้เขียนเรื่องนี้แต่ว่าออกข้อสอบ N3 บ่อยๆล่าสุดกรกฎาคม2566 ก็ออกเรื่องนี้ด้วยนะครับดังนั้นต้องจำไว้เหตุผลที่ไม่ได้อยู่ในหนังสือไวยากรณ์ต่างๆนะคะต่างๆที่ออกข้อสอบเนาะคือรูปてもถึงแม้ว่าอะไรสักอย่างเกิดขึ้นก็仕方がないคือช่วยไม่ได้ใช่ไหมถึงแม้ว่าจุดๆๆก็คงช่วยอะไรไม่ได้ก็แปลตรงๆก็แปลได้แต่ว่าออกในคำถามไวยากรณ์ N3 ด้วยดังนั้นจำว่าเป็นไวยากรณ์เลยก็ได้นะครับเพื่อไม่สับสนกับรูปて仕方がないคำที่แล้วด้วยครับเดี๋ยววันนี้จะอธิบายเรื่องนี้นะครับ ให้แสดงความหมายว่าอยู่ในสภาพที่น่าเสียดายหรือไม่พึงพอใจแต่ก็หลีกเลี่ยงไม่ได้มาดูประโยคตัวอย่างน่าจะเข้าใจง่ายมากกว่า今朝は大雪が降っていたので遅刻しても仕方がない。大雪が降ります。皆さんわかりますか？雪が降ります。แปลว่าหิมะตกใช่ไหมครับแต่ถ้าอยากจะบอกว่าหิมะตกหนักนะครับภาษาญี่ปุ่นว่าโอยุกิหิมะใหญ่จะตกเป็นแบบนี้ครับเช่นฝนตกหนักก็เหมือนกันฝนตกหนักนะครับโออาเมกะฟุริมัสพูดแบบนี้ครับให้เพราะว่าเมื่อเช้านะครับหิมะตกหนักมากก็เลยถึงแม้ว่า遅刻しますมาสายก็ช่วยไม่ได้ก็เรื่องปกติมันครูบอกนักเรียนเนาะนักเรียนมาสายแต่ครูบอกนักเรียนว่าเมื่อเช้านะหิมะตกหนักมากเลยเนาะก็เลยมาสายก็มันช่วยไม่ได้เนาะที่มาสายนี้นะครับคือเรื่องที่ไม่พึงพอใจไม่พึงพอใจเนาะคือไม่อยากให้เกิดขึ้นอ่ะก็เลยเสียดายหรือไม่พึงพอใจแต่ว่าเนื่องจากมีเหตุผลแบบนี้นะครับก็เลยถึงแม้ว่าอันนี้เกิดขึ้นก็มันช่วยไม่ได้มันปกตินั่นแหละอย่างเนี้ยเช่นเธอน่ะ全然勉強してなかったからเพราะว่าเธอนะคะไม่อ่านหนังสือเลยดังนั้นถึงแม้ว่าให้これなくてもですねถึงแม้ว่าไม่ผ่าน N3 ก็ ช่วยไม่ได้แหละปกตินั่นแหละสมน้ำหน้าอะไรเนี่ยครูบอกนักเรียนเนี้ยก็เธอน่ะไม่ได้อ่านหนังสือไงก็เลยถึงแม้ว่าไม่ผ่าน N3 ที่ไม่ผ่าน N3 นะครับเป็นสิ่งที่ไม่อยากให้เกิดขึ้นเนาะคือไม่พึงพอใจ น่าเสียดายแต่ว่าเกิดแบบนี้ขึ้นก็เรื่องปกตินั่นแหละก็เธอน่ะไม่อ่านหนังสือไงประมาณนั้นครับให้เช่นไทยは今どんどん物価が上がっているからให้คำศัพท์นี้ต้องจำนะคะ N3 物価ค่าครองชีพนะครับ上がりますคือขึ้นสูงขึ้นครับเพราะว่าประเทศไทยนะคะตอนนี้どんどんคือค่อยๆแต่อย่างรวดเร็วเนาะ ก็ค่าครองชีพนะคะมันสูงขึ้นเรื่อยๆเลยนะคะอย่างรวดเร็วดังนั้นข้าวมันไก่นะคะข้าวมันไก่ภาษาญี่ปุ่นออกเสียงว่าข้าวมันไก่นะคะข้าวมันไก่が70บาทでもให้ถึงแม้ว่าข้าวมันไก่นะครับ70บาทก็ช่วยไม่ได้มันแย่นะไม่อยากให้เกิดแบบนี้ขึ้นでもที่กรุงเทพปกติหรือเปล่าที่นครพนมนะครับแต่ของข้าวมันไก่มาตอนแรกนะครับที่ผมเพิ่งมาเมืองไทยนะมัน25บาท20บาท25บาทนะธรรมดาถ้าเป็นพิเศษก็30บาทแต่ว่ามา40บาทธรรมดาแต่ตอนนี้50บาทธรรมดาพิเศษ60อะไรเนี้ยก็ขึ้นมาเรื่อยๆเนาะเพราะว่าค่าครองชีพสูงขึ้นประเทศไทยนะคะตอนนี้ค่าครองชีพขึ้นมาเรื่อยๆเพราะฉะนั้นถึงแม้ว่าข้าวมันไก่นะคะ70บาทก็ช่วยไม่ได้แหละไม่อยากให้เกิดขึ้นไม่พอใจแต่ว่าที่เกิดแบบนี้ขึ้นนะคะมันก็ปกติแล้วยอมรับได้เลยประมาณนี้เพราะฉะนั้นนะครับก็แปลตรงๆก็แปลได้แต่ว่าบางคนนะคะไม่ดูดีๆอันนี้รูปて仕方がないคือมากๆใช่ไหมข้าวมันไก่70บาทมากๆไม่ผ่าน N3 มากๆคืออะไรวะอันนี้คืออะไรวะอันนี้ไม่ใช่อันนี้ไม่ใช่รูปて仕方がないอันนี้คือรูปてもเนี่ยถึงแม้ว่าอันนี้เกิดขึ้นก็มาช่วยไม่ได้ไม่อยากให้เกิดขึ้นนะแต่ว่ามันช่วยไม่ได้นั่นแหละเพราะมีเหตุผลบางอย่างเนาะคระโนเดะใช่ไหมมีเหตุผลบางอย่างก็เลยถึงแม้ว่าเกิดขึ้นก็ช่วยไม่ได้เนี่ยและนักเรียนที่ติดตามช่อง YouTube ของผมนานแล้วนะครับมีสำนวนที่คล้ายกับสำนวนนี้จำได้ไหมคลิปไวยากรณ์ N3 อันที่ 20 ครับこれですจำได้ไหมครับรูปても不思議ではないรูปてもおかしくないตอนที่อธิบายเรื่องนี้ก็บอกว่าเรื่องนี้นะคะไม่ได้อยู่ในหนังสือแต่ว่าออก N3 บ่อยมากอันนี้เป็นคลิปที่ 20 ใช่ไหมอันนี้นะออกบ่อยมากแต่ก็ให้แปลตรงๆจำได้ไหมครับถึงแม้ว่าอันนี้เกิดขึ้นก็ไม่แปลกใจ no wonder ในภาษาอังกฤษเช่นเขานะคะเด็กประถมแต่ว่าเขาเคยอาศัยอยู่ที่ญี่ปุ่นไงก็เลยถึงแม้ว่าผ่าน N1 ก็ไม่แปลกใจเลยก็เรื่องปกติไหมนี่例えばคนนั้นนะครับทุกคนชอบมากเลยก็เลยถึงแม้ว่ากลายเป็นนายกต่อไปก็ไม่แปลกใจเลยนะมันเรื่องปกตินั่นแหละอย่างนี้จำได้ไหมแล้วสำนวนรูปても仕方ないกับรูปても不思議ではないおかしくないอันนี้นะครับมันต่างกันตรงไหนให้อันนี้นะครับแค่แปลกใจตกใจประหลาดใจเฉยๆเช่นสอบ N1 ผ่านนะครับผู้พูดรู้สึกไม่พึงพอใจไหมไม่ใช่ไหมเช่นเขานะคะกลายเป็นนายกต่อไปนะครับมันรู้สึกแย่ไม่อยากให้เกิดขึ้นไหมก็ไม่แค่ตกใจว่าเฮ้ยคนนี้จะเป็นนายกต่อไปหรอเฮ้ แปลกใจจังเลยแต่ว่าอ๋อถ้ามีเหตุผลอันนี้ก็กลายเป็นนายกต่อไปก็ไม่แปลกใจเลย มันเรื่องปกตินั่นแหละอย่างนี้ คืออันนี้คือข้อแตกต่างระหว่างสำนวนรูปても仕方がないกับอันนี้ครับอันนี้นะคะแค่ประหลาดใจตกใจนะครับเฮ้นักเรียนประถมแต่สอบ N1 ผ่านหรอนี่ไม่ใช่ว่าไม่พอใจแค่ตกใจประหลาดใจแต่มีเหตุผลว่าเคยอาศัยอยู่ที่ญี่ปุ่นค่ะก็เลยผ่าน N1 ก็ไม่แปลกใจเข้าใจแล้วเข้าใจแล้วเนี่ยก็คล้ายกันอยู่เนาะแต่ว่าอันนี้ไม่มีความรู้สึกไม่พึงพอใจนะคะก็แค่แปลกใจตกใจเฉยๆครับแต่รูปても仕方がないที่เรียงวันนี้นะคะคืออันนี้นะเป็นเรื่องที่ไม่อยากให้เกิดขึ้นนะคะรู้สึกแย่รู้สึกเสียดายรู้สึกไม่สบายใจ แต่ว่ามีเหตุผลบางอย่างก็เลยถึงแม้ว่าอันนี้เกิดขึ้นก็ ปกตินั่นแหละมายอมรับได้อะไรประมาณนี้ครับอันนี้คือข้อแตกต่างระหว่างสองอันนี้ครับ แต่เพื่อที่จะสอบ N3 นะครับ皆さんอย่าสับสนรูปて仕方がないมาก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 และก็รูปても仕方がないนี้นะครับมีโมหรือไม่มีโมเท่านั้นมันต่างกันแค่นี้ดูดีๆถ้าอยู่ใน choice นะครับอย่าผิดนะออกไปจริงๆ皆さんก็ลองใช้สำนวนนี้นะคะสร้างประโยคดูก็จะจำได้และใช้ได้ครับ皆さんอย่าลืมสมัคร JLPT นะคะรอบธันวา2566นะครับใกล้จะหมดเขตหรือเปล่าวันนี้หมดเขตพรุ่งนี้วันนี้ อย่าลืมนะคะให้จะ終わりますสวัสดีครับさようなら。